บทเรียนรวมๆก็คือเราต้องดูที่พื้นฐานจริง ๆ ครับ การบริหารหนี้สิน ความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ หรือการเติบโตแบบฉาบฉวย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กลับไปย้ำเรื่อง
Mister Market นี่เป็นวิธีเปรียบเทียบที่ฉลาดมากเลยครับ
ค่ะ
เกรแฮมบอกให้เรานึกภาพว่าตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อ Mister Market
เล่มนี้คือโอ้โห ขนาด Warren Buffett ยังบอกว่า ดีที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะให้ เอ ไอ สรุปหนังสือที่มีชื่อว่า TheIntelligentInvestor ค่ะ โดยคุณเบนจามิน เกรแฮมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือที่เอ่อต้องเรียกว่าเป็นเหมือนคัมภีร์เลยนะคะสำหรับการลงทุนเน้นคุณค่า TheIntelligentInvestor ของเบนจามิน เกรแฮมค่ะ เล่มนี้คือโอ้โห ขนาด Warren Buffett ยังบอกว่า ดีที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาเลย
ครับผม เป็นเล่มคลาสสิกจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้จากข้อมูลที่เราเตรียมมานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า แนวคิดหลักๆ เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็บทเรียนจากเคสจริง ๆ ในเล่มนี้มีอะไรน่าสนใจ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นความรู้ที่มันยังใช้ได้จริงๆอะค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม
ครับ เยี่ยมเลยครับ
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยไหมคะ ที่เกรแฮมเขาแยกชัดเจนมากเลยระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไร อันนี้สำคัญมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดตั้งต้นเลย คือเกรแฮมบอกว่าการลงทุนเนี่ย มันต้องมาจากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบนะ ต้องมั่นใจว่าเงินต้นจะปลอดภัย แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่เอ่อพอสมควร
อืม ไม่ใช่แบบเสี่ยงโชคเอา หรือตามๆเข้าไป
นั้นเกรแฮมบอกว่าต่างกันชัดเจน
แล้วจากจุดนี้มันก็นำไปสู่หัวใจสำคัญที่สุดเลยที่พูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ครับ แนวคิดเรื่อง Margin of safety หรือว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย
ๆ ค่ะ
หลักการมันฟังดูเหมือนง่ายนะครับ คือเราพยายามซื้อสินทรัพย์ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน ต่ำกว่าแบบมีนัยสำคัญด้วยนะ
อ๋อ คือประเมินมูลค่ามาก่อนแล้วต้องซื้อให้ถูกกว่านั้นเยอะ
ครับผม ส่วนต่างตรงนั้นแหละครับคือ Margin of safety มันเป็นเหมือนเอ่อกันชน
ๆ กันชนเหรอคะ
ครับ กันชนเผื่อเราวิเคราะห์พลาดไปบ้าง หรือเผื่อมันมีเหตุการณ์ร้ายๆที่เราคาดไม่ถึงในตลาดเข้ามา
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสร้างเกราะป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับ ป้องกันความเสียหายหนัก ๆ ได้ ซึ่งการประเมินมูลค่าเนี่ย เกรแฮมก็เน้นที่ปัจจัยพื้นฐานที่จับต้องได้นะ พวกงบดุลกำไรอะไรพวกนี้ ไม่ใช่แค่คาดการณ์อนาคตลอย
มีอีกอันที่น่าสนใจมากคือภาพเปรียบเทียบเรื่อง Mister Market อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ Mister Market นี่เป็นวิธีเปรียบเทียบที่ฉลาดมากเลยครับ
ค่ะ
เกรแฮมบอกให้เรานึกภาพว่าตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อ Mister Market
เพื่อนบ้าน
ครับ เพื่อนบ้านที่อารมณ์แปรปรวนสุดๆเลย บางวันอารมณ์ดีมาก มาเคาะประตูบ้านเลยนะ เสนอซื้อหุ้นที่เรามีในราคาสูงลิ่ว
โห อยากได้เพื่อนบ้านแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ บางวันเขาก็จะซึมเศร้าหดหู่สุดๆ มาเคาะประตูอีกเหมือนกัน แต่คราวนี้มาเสนอขายหุ้นตัวเดียวกับที่เรามีนั่นแหละ แต่ในราคาที่ถูกแบบไม่น่าเชื่อ
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ครับ ประเด็นคือนักลงทุนที่ชาญฉลาดเนี่ยจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของ Mister Market มาครอบงำการตัดสินใจของตัวเอง
อืมอืม
แต่จะมองความผันผวนตรงนี้เป็นโอกาสต่างหาก
โอกาสยังไงคะ
ก็ถ้า Mister Market กำลังเศร้ากำลังกลัว แล้วมาเสนอขายของดีๆ ในราคาถูกมากๆ เนี่ย มันก็คือโอกาสให้เราซื้อเพิ่มถูกไหมครับ
อ๋อ แทนที่จะตกใจขายตามเขาไป
ใช่ครับ ไม่ใช่ตกใจขายตาม คือเราต้องยึดการประเมินมูลค่าของเราเป็นหลัก ไม่ใช่อิงตามอารมณ์ตลาดวันต่อวัน แยกให้ออกระหว่างราคาที่ Mister Market เสนอ กับมูลค่าที่แท้จริงของกิจการ
สุดยอดเลยค่ะ เห็นภาพชัดมาก ในหนังสือเหมือนจะมีกรณีศึกษาด้วยใช่ไหมคะ ที่เอามาสอนเรื่องพวกเนี้ย
มีเยอะเลยครับ ที่ดังๆก็เช่น Penn Central บริษัทรถไฟยักษ์ใหญ่เลยนะ ที่ดูมั่นคงมาก
ค่ะ เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ๆ แต่สุดท้ายก็ล้มละลายไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สร้างของตกตะลึงพอสมควรเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ หรือมีการเปรียบเทียบคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน อย่าง Sears กับ Montgomery Ward ซึ่งผลลัพธ์ในระยะยาวต่างกันมาก เพราะการบริหารจัดการ
แล้วบทเรียนจากเคสพวกนี้คืออะไรคะ
อย่าง Penn Central เนี่ย มันชี้ให้เห็นเลยว่า การมีชื่อเสียงเก่าแก่ หรือภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี มันไม่ได้การันตีอนาคตนะ แล้วก็อันตรายของการมีหนี้สินสูงเกินไป โดยที่พื้นฐานธุรกิจจริง ๆ อาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
อืม อืม
ส่วนเคส Sears กับ Ward ก็สะท้อนว่าการบริหารที่รอบคอบ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มันสำคัญแค่ไหน
ค่ะ
บทเรียนรวมๆก็คือเราต้องดูที่พื้นฐานจริง ๆ ครับ การบริหารหนี้สิน ความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ หรือการเติบโตแบบฉาบฉวย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กลับไปย้ำเรื่อง
Margin of safety อีกแล้วครับว่ามันสำคัญจริง ๆ ในการรับมือกับความไม่แน่นอนพวกนี้
เคสพวกนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทำให้เห็นว่าบริษัทใหญ่ ๆ ก็พลาดได้ และหลักคิดที่ดูเหมือนจะหนักแน่นแบบนี้ คนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ จะเอาไปปรับใช้จริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ นอกจากเข้าใจทฤษฎีแล้ว
คำถามดีมากครับ จริง ๆ แล้วแก่นของการเป็น intelligent investor เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่อง ไอ คิว สูง ๆ หรือวิเคราะห์เก่งอย่างเดียวนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
กราฮัมเน้นเรื่อง อี คิว หรือการควบคุมอารมณ์ด้วยครับ คือต้องฝึกตัวเองไม่ให้ความโลภตอนตลาดขึ้น หรือความกลัวตอนตลาดลง มาบงการการตัดสินใจของเรา
อืม ต้องมีวินัย
ใช่ครับ ต้องมีวินัยลงทุนตามหลักการตามแผนที่วางไว้ แล้วก็มองยาวๆครับ มองว่าเรากำลังเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่แค่ซื้อซื้อใครขายกระดาษหวังกำไรเร็ว
แล้ว Margin of safety ล่ะคะ นอกเหนือจากใช้กับหุ้นแล้ว
ประยุกต์ได้กว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ อย่างในชีวิตประจำวัน การที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉิน เก็บไว้พอสำหรับค่าใช้จ่ายสัก สามถึงหก เดือน
ค่ะค่ะ ที่เขาแนะนำกัน
นั่นแหละครับ คือ Margin of safety ทางการเงินส่วนตัวเลย มันช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆ หรือเหตุไม่คาดฝันไปได้ โดยไม่ต้องตัดสินใจอะไรผิดพลาดทางการเงิน เพราะความจำเป็นบังคับ
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ มันคือการสร้างกันชนให้ชีวิตด้านอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ
งั้นสรุปได้ว่าการจะเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดตามแนวทางของแกรแฮมเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครวิเคราะห์ซับซ้อนกว่ากัน หรือใครมีข้อมูลลับอะไร แต่มันคือการสร้างกรอบความคิดที่ถูกต้อง มีเหตุผล มีวินัย อดทน แล้วก็สำคัญที่สุดคือ ยึดหลักส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไว้ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลยครับ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจบกันไปผมมีคำถามทิ้งท้ายนิดหนึ่ง อยากฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ
ได้เลยค่ะว่ามาเลยค่ะ
คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนอกจากเรื่องลงทุนเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว มีบ่อยแค่ไหนที่เราปล่อยให้อารมณ์ของตลาดในรูปแบบอื่น ๆ นะครับ
อารมณ์ตลาดรูปแบบอื่น
ครับ เช่น ความคิดเห็นของคนรอบข้าง กระแสสังคม ความคาดหวังจากคนอื่น ๆ อะไรแบบนี้ เข้ามามีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจ ในเรื่องสำคัญสำคัญอื่น ๆ ในชีวิตของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ว่ากำลังโดน Mister Market ในรูปแบบอื่น ๆ ชักจูงอยู่
โห คำถามน่าคิดมากเลยค่ะ ต้องกลับไปทบทวนตัวเองดูเลยนะคะเนี่ย ว่าเราปล่อยให้อารมณ์ตลาดแบบนั้นมาปั่นหัวเราบ่อยแค่ไหน ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะวันนี้
ยินดีครับ
และสำหรับใครนะคะที่มีหนังสือที่อยากจะให้ เอ ไอ สรุปให้อีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ในคลิปของเราเลยนะคะ